ตอนนี้เรามาถึงจุดหนึ่งของการพัฒนาทางวิทยาศาสตร์ ที่เราสามารถประดิษฐ์วัสดุที่ไม่มีอยู่ตามธรรมชาติบนโลกได้อย่างง่ายดาย ทีมงานนักวิทยาศาสตร์ที่อยู่เบื้องหลังการค้นพบอันน่าทึ่งนี้ สามารถสร้างสารชนิดหนึ่งที่ก่อนหน้านี้พบได้เฉพาะในอุกกาบาตเท่านั้น วัสดุนี้มีชื่อว่าเตตราโอไนต์เป็นส่วนผสมของโลหะสองชนิด คือนิกเกิลและเหล็ก แน่นอนว่าเรามีนิกเกิลและเหล็กมากมายบนโลกของเรา แต่ไม่ใช่ในสัดส่วนที่แม่นยำแบบนี้ ความแตกต่างก็คือ เมื่อโลหะสองชนิดนี้เดินทางผ่านอวกาศในอุกกาบาต พวกมันจะถูกทำให้เย็นลงตลอดระยะเวลาหลายล้านปีของการเดินทาง คุณอาจนึกถึงอุกกาบาตในกรณีนี้เหมือนกับเครื่องซักผ้าที่ลอยอยู่ในอวกาศ เพียงแต่เครื่องนี้ไม่เคยหยุดทำงานเลย มันหมุนเวียนวัสดุซ้ำไปซ้ำมาที่อุณหภูมิต่ำมากอยู่ตลอดเวลา สภาพแวดล้อมเหล่านี้เองที่เป็นตัวการในการสร้างเตตราโอไนต์ขึ้นมา แต่ทำไมวัสดุชนิดนี้ถึงสำคัญขนาดนั้นล่ะ ปรากฏว่าสารพิเศษนี้มีประโยชน์อย่างมากในการสร้างแม่เหล็ก ไม่ใช่แค่แม่เหล็กธรรมดา แต่เป็นแม่เหล็กระดับไฮเอนด์ที่เรียกว่าแม่เหล็กถาวรด้วย แม่เหล็กเหล่านี้ถูกใช้ในเครื่องจักรที่มีราคาแพงมากมายในปัจจุบัน เช่นในรถยนต์ไฟฟ้า หรือแม้แต่ในกระสวยอวกาศ คุณอาจจะรู้ว่าแม่เหล็กเป็นชิ้นส่วนสำคัญในอุปกรณ์หลายอย่างที่เราใช้ในปัจจุบัน โดยเฉพาะในอุปกรณ์ที่ต้องแปลงพลังงานไฟฟ้าให้กลายเป็นการเคลื่อนไหวบางอย่าง อย่างเช่น นาฬิกาไฟฟ้าที่เข็มต้องเคลื่อนไหวตลอดเวลาเพื่อบอกเวลา หรือรถยนต์ที่ต้องใช้พลังงานบางอย่างในการหมุนล้อเพื่อให้รถเคลื่อนที่ได้ ปัญหาก็คือแม่เหล็กส่วนใหญ่เหล่านี้ผลิตได้ง่ายและราคาถูก แต่พลังแม่เหล็กกลับไม่แรงมากนัก ในอุปกรณ์ขั้นสูงอย่างกระสวยอวกาศ เราต้องการแม่เหล็กที่มีพลังมากกว่าเดิม แม่เหล็กเหล่านี้ต้องทนต่ออุณหภูมิที่รุนแรง และแรงกดดันสูงเป็นเวลานาน ลองนึกถึงกระสวยอวกาศเป็นตัวอย่างก็ได้ อะไรก็ตามที่เราส่งขึ้นไปในอวกาศต้องดูแลง่ายที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ทำไมอ่ะ เพราะทุกครั้งที่อุปกรณ์ต้องซ่อมแซม มันจะต้องเดินทางกลับมายังโลกแล้วกลับขึ้นไปใหม่ ซึ่งสิ่งนี้อาจมีค่าใช้จ่ายสูงมาก และอาจเป็นอันตรายได้ โดยเฉพาะเมื่อมีนักบินอวกาศเกี่ยวข้องด้วย สำหรับแม่เหล็กที่จะกลายเป็นแม่เหล็กถาวรได้ มันต้องมีบางสิ่งพิเศษอยู่ข้างใน และหายาก มันอาจฟังดูเหมือนเครื่องรางวิเศษจากนิยายแฟนตาซี แต่ความจริงแล้วคำอธิบายค่อนข้างง่าย ธาตุแร่หายาก หรือที่เรียกย่อว่า อาร์ อี คือกลุ่มธาตุโลหะ สิบเจ็ด ชนิด ธาตุเหล่านี้อยู่ในตารางธาตุ รู้ไหม เจ้านั่นแหละที่เรียนในวิชาเคมีมีธาตุเต็มไปหมด ส่วนใหญ่ก็ไม่เคยได้ยินชื่อด้วยซ้ำ ไม่ว่าคนจะรู้สึกยังไงกับวิชาเคมีสมัยมัธยม ธาตุเหล่านี้สำคัญมากจริงๆ เพราะตอนนี้ธาตุเหล่านี้ถูกใช้ในผลิตภัณฑ์มากกว่า สองร้อย ชนิด ฉันเดาว่านี่คงเป็นครั้งแรกที่คุณรู้ว่าคุณมีธาตุหายากเหล่านี้อยู่ในบ้าน ขอฉันยกตัวอย่างอุปกรณ์สักหน่อยนะ โทรศัพท์มือถือของคุณ ฮาร์ดไดรฟ์คอมพิวเตอร์ จอมอนิเตอร์แบบแบน หรือแม้แต่ทีวีของคุณเอง คุณอาจมีธาตุเหล่านี้ในรถของคุณด้วย ถ้าคุณใช้รถยนต์ไฟฟ้าหรือรถไฮบริด ส่วนใหญ่แล้วธาตุเหล่านี้จะมีอยู่ในอุปกรณ์เหล่านี้ในปริมาณที่น้อยมากจริงๆ แต่ถ้าไม่มีธาตุเหล่านี้อุปกรณ์เหล่านี้ก็จะใช้งานไม่ได้เลย ตรงนี้แหละที่เตปะเทอร์ไนท์อาจจะมีประโยชน์ขึ้นมามันช่วยเป็นตัวเลือกที่ดีมากในการใช้แทนธาตุหายากเหล่านี้ แล้วทำไมเราต้องหาสิ่งมาแทนธาตุเหล่านี้ตั้งแต่แรกด้วยล่ะ ก็เพราะอย่างแรกเลยธาตุเหล่านี้หายากมากอย่างที่รู้กันอยู่แล้ว และยังมีต้นทุนในการสกัดกับแปรรูปที่แพงเกินด้วยอ่ะ ส่วนใหญ่แล้วธาตุหายากจะไม่ได้พบในธรรมชาติแบบเดี่ยวๆ พวกมันจะรวมตัวกับธาตุอื่นๆ และการแยกออกจากกันต้องใช้ทั้งเวลาและความพยายามมากมาย ถ้าธาตุใหม่นี้สามารถพัฒนาแบบสังเคราะห์ในห้องแลบได้ ก็อาจจะช่วยลดความยุ่งยากในการพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่ล้ำหน้ากว่าเดิมในอนาคต นักวิทยาศาสตร์ยังเพิ่งคิดค้นสีดำที่ดำที่สุดในโลก หรือวัสดุที่มืดที่สุดบนโลกนี้ขึ้นมาได้ด้วย เอาเป็นว่าเราเรียกมันแบบนั้นก็แล้วกัน จริงๆแล้วมันเป็นเม็ดสีที่สามารถหลอกตาคุณได้ง่ายๆเลย คุณจะไม่สามารถบอกได้เลยว่ามันมีรูปร่างหรือรูปทรงแบบไหนเมื่อมองดูมัน มันมีชื่อว่าแวมตาแบะและมันถูกสร้างขึ้นจากคาร์บอนนาโนทิวบ พวกมันดูดซับแสงได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ ของแสงทั้งหมดที่ตกกระทบพื้นผิว เพื่อเปรียบเทียบพื้นผิวสีดำทั่วไปอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อฮู้ดของคุณ ผนัง หรืออะไรก็ตามที่คุณนึกออก จะดูดซับแสงได้ระหว่าง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น จึงไม่แปลกใจเลยว่าทำไมผู้คนถึงเปรียบเทียบวัสดุนี้กับหลุมดำ มันดูเท่มากเวลามองดูจริงๆ แต่ผมว่าถ้าคุณใส่เสื้อผ้าที่เคลือบด้วยแวนตาแบล็กคุณคงดูไม่ดีแน่ๆ เพราะรูปร่างของร่างกายมนุษย์จะหายไปเลย แล้วคุณจะดูเหมือนเป็นภาพสองมิติ ในโลกของเราก็มีสีขาวที่สุดเหมือนกันนะ แต่สีขาวเนี้ยพบได้ตามธรรมชาติ มันเกี่ยวข้องกับแมลงที่เจ๋งมากตัวหนึ่ง นั่นคือด้วงไฟฟอนทิลัส มันถูกมองว่าเป็นศัตรูพืชในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แต่เกล็ดสีขาวของมันสามารถสว่างกว่าสีขาวใดๆที่พบในธรรมชาติ นักวิทยาศาสตร์ได้ศึกษาสิ่งมีชีวิตนี้อย่างละเอียด และคิดค้นสารเคลือบสีขาวพิเศษแบบใหม่ขึ้นมา สารที่พบในมันเรียกว่าคีทิน ซึ่งเป็นสารประกอบทางเคมีที่มีความเกี่ยวข้องกับกลูโคสอย่างใกล้ชิด มันสะท้อนแสงได้ดีมาก ผลิตภัณฑ์สีขาวส่วนใหญ่ที่เราพบในร้านทุกวันนี้ เช่นครีมกันแดดหรือยาสีฟัน จะมีอนุภาคพิเศษที่ช่วยสะท้อนแสงได้มาก แต่ในผลิตภัณฑ์ส่วนใหญ่ อนุภาคเหล่านี้คือไทเทเนียมไดออกไซด์หรือซิงค์ออกไซด์ คุณอยากรู้ไหมว่าสีขาวชนิดใหม่นี้ทรงพลังแค่ไหน ถ้าคุณเคยทาสีผนังให้เป็นสีขาว คุณจะรู้ว่าต้องทาหลายชั้นกว่าสีจะขาวสดใส แต่ถ้าคุณใช้สารเคลือบสีขาวพิเศษนี้ คุณจะต้องใช้แค่ชั้นบางเท่าเส้นผมเท่านั้นเอง สารเคมีนี้ยังไม่พร้อมสำหรับการใช้งานเชิงพาณิชย์ แต่เมื่อใดที่นักวิทยาศาสตร์ทดสอบในสภาพแวดล้อมต่างๆเสร็จแล้ว เราอาจจะได้เห็นมันในเครื่องสำอางหรือแม้แต่ในอาหาร ทีมนักวิจัยที่มหาวิทยาลัยชิคาโกได้คิดค้นพลาสติกชนิดหนึ่งที่มีคุณสมบัติคล้ายโลหะ อย่างน้อยถ้าดูจากลักษณะหนึ่ง และนั่นก็คือความสามารถในการนำไฟฟ้า นักวิจัยยังไม่มีทฤษฎีที่ชัดเจนว่าทำไมมันถึงได้ผลดีขนาดนี้ แต่โมเลกุลในพลาสติกแปลกใหม่นี้ถูกผสมกันในลักษณะที่สามารถนำไฟฟ้าได้คล้ายกับโลหะ ก่อนการค้นพบนี้โลหะเป็นวัสดุเพียงชนิดเดียวที่ใช้ในวงจรไฟฟ้า เพื่อให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านอุปกรณ์ใดอุปกรณ์หนึ่งได้ มันจำเป็นต้องผ่านวัสดุเฉพาะบางอย่าง พลาสติกทั่วไปไม่สามารถให้ไฟฟ้าไหลผ่านได้อย่างราบรื่น นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมพลาสติกส่วนใหญ่จึงถูกใช้เป็นฉนวนไฟฟ้า หน้าที่ของมันคือปกป้องเราไม่ให้ถูกไฟฟ้าช็อตเมื่อสัมผัสกับอุปกรณ์ไฟฟ้า การค้นพบนี้สำคัญเพราะอาจนำไปสู่การค้นพบวัสดุอื่นๆที่นำไฟฟ้าได้ แต่สามารถขึ้นรูปได้ง่ายกว่าเดิม ตรงกันข้ามกับพลาสติก โลหะโดยทั่วไปจะมีความแข็ง และต้องผ่านกระบวนการพิเศษ เพื่อให้ทำงานได้ดีในวงจรไฟฟ้า แล้วถ้ามีวัสดุสังเคราะห์ที่ทำตัวเหมือนมีชีวิตล่ะ ผู้เชี่ยวชาญจากมหาวิทยาลัยคอร์เนลก็ประดิษฐ์สิ่งนี้ขึ้นมาเช่นกัน และวัสดุนี้ทำอะไรได้บ้างมา ก่อนอื่นเลย มันมีองค์ประกอบหลักสามอย่างเหมือนกับสิ่งมีชีวิตทุกชนิด ได้แก่การเผาผลาญตัวเอง การประกอบตัวเอง และการจัดระเบียบตัวเอง แต่ถึงจะดูเหมือนสไลม์ที่เคลื่อนไหวได้ มันก็ไม่ได้มีชีวิตจริง จริงๆ แล้วมันทำมาจากโพลิเมอร์ชนิดพิเศษที่จัดเรียงเป็นสายโซ่ และสามารถเติบโตหรือเปลี่ยนขนาดได้ โดยพื้นฐานแล้วสิ่งนี้ทำให้วัสดุนี้มีคุณสมบัติคล้าย ดี เอ็น เอ ของตัวเอง นักวิจัยตั้งชื่อโครงการนี้ว่า Dash สารเคมีหลายชนิดที่ใช้ในการสร้างวัสดุนี้สามารถเปลี่ยนสภาพแวดล้อมภายนอกให้กลายเป็นพลังงานได้เหมือนกับที่ร่างกายของเราทำ นักวิทยาศาสตร์ไม่ได้ตั้งใจจะสร้างไซบอร์กที่เหมือนมนุษย์หรอกไม่ต้องกังวลไป วัสดุนี้จริงๆแล้วไม่ได้มีชีวิต แต่พวกเขากำลังมุ่งขยายงานวิจัยไปสู่การสร้างวัสดุใหม่ๆ ที่สามารถฟื้นฟูตัวเองได้ และด้วยเหตุนี้จึงช่วยลดขยะได้ ข้อมูลที่ถูกตั้งโปรแกรมไว้ล่วงหน้า ซึ่งคล้ายกับ ดี เอ็น เอ ของมนุษย์นั้น ก็เหมือนกับแผ่นคำสั่งที่ถูกกำหนดไว้ล่วงหน้า มันทำให้วัสดุนี้รู้ว่าควรจะมีพฤติกรรมอย่างไร และควรทำอะไรเมื่ออยู่ภายใต้แรงกดดัน นักวิทยาศาสตร์ที่ทำงานในโครงการนี้หวังว่าวันหนึ่งวัสดุประเภทนี้จะสามารถจำลองตัวเองได้ด้วยซ้ำ
คุณรู้ไหมว่าโลกของเรามีรอยแผลเป็น หนึ่งในนั้นตั้งอยู่ในอเมริกาเหนือ รอยแผลเป็นนี้สามารถบอกเล่าเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับประวัติศาสตร์โลกได้มากมาย แต่สิ่งที่น่าสนใจที่สุดคือ มันสามารถเปลี่ยนแปลงรูปลักษณ์ของทวีปต่างๆ และทำลายโลกของเราได้ แต่ด้วยเหตุผลบางอย่าง รอยแผลเป็นนี้ยังไม่เปลี่ยนแปลง แต่นั่นยังไม่ใช่ส่วนที่น่าสนใจที่สุด สิ่งที่เจ๋งที่สุดเกี่ยวกับรอยแผลเป็นนี้ คือมันอาจมีแหล่งพลังงานสะอาดราคาถูกขนาดยักษ์อยู่ งั้นเราไปที่แคนซัสเพื่อค้นหากันว่ามันคืออะไร หนึ่งจุดหนึ่ง พันล้านปีก่อน เกิดรอยแยกขนาดยักษ์ขึ้นบนเปลือกโลกของเรา ในเขตมิดเวสต์ของสหรัฐอเมริกาในปัจจุบัน รอยแยกนี้มีชื่อว่า Broken Heart รอยแยกขนาดยักษ์นี้เต็มไปด้วยแมกมาที่แข็งตัว และเมื่อมองจากระยะไกลดูเหมือนแผลเป็นจริงๆ แต่มันเกิดขึ้นได้อย่างไร Broken Heart คือหุบเขารอยแยกโบราณ ซึ่งเป็นรอยเลื่อนทางธรณีวิทยาขนาดใหญ่ที่ก่อตัวเป็นโพรงยาวในเปลือกโลก รอยแยกนี้เกิดขึ้นเพราะแผ่นเปลือกโลกเคลื่อนตัวออกจากกัน คล้ายกับรายละเอียดของจิ๊กซอว์ที่เริ่มแยกออกจากกันอย่างกระทันหัน ในขณะนั้นแมกมาหลายพันหรือหลายล้านตันก็ทะลักออกมาจากส่วนลึกของโลกเรา เหตุการณ์นั้นดูเหมือนหายนะที่แท้จริงที่กินเวลานานประมาณ หนึ่งแสน ปี แต่แล้วก็หยุดลง และนักวิทยาศาสตร์ก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไร หากกระบวนการการแยกตัวยังคงดำเนินต่อไปนานกว่านี้ ทวีปอเมริกาเหนือก็คงจะดูแตกต่างไปจากปัจจุบัน หรือมันอาจจะไม่มีอยู่อีกเลย ขณะนี้รอยเลื่อนนี้มีลักษณะเหมือนเกือกม้าขนาดใหญ่ที่ทอดยาวจากแคนซัสไปทางเหนือจนถึงทะเลสาบซูพีเรีย และทางใต้จนถึงมิชิแกน แต่งานวิจัยบางชิ้นบ่งชี้ว่ารอยเลื่อนนี้อาจมีขนาดใหญ่กว่าและทอดยาวลงไปทางใต้อีก และความกว้างของรอยเลื่อนอาจเท่ากับความกว้างของทะเลแดง หลังจากรอยเลื่อนหยุดลง หุบเขาทั้งหมดก็ถูกปกคลุมไปด้วยเนินเขาและต้นไม้ ตัวรอยเลื่อนเองก็ถูกปกคลุมด้วยชั้นหินตะกอนหนาทึบ จึงทำให้การตามรอยค่อนข้างยาก ส่วนที่เด่นชัดที่สุดของรอยแยกนี้อยู่ในบริเวณทะเลสาบซูพีเรีย ปัจจุบันทุกอย่างดูสงบและสวยงาม แต่ในอดีตเคยมีน้ำพุและแม่น้ำ ลาวา แผ่นดินไหว หม้อต้มเดือดในระดับดาวเคราะห์ สิ่งเดียวที่หลงเหลืออยู่คือหินบะซอลต์ ซึ่งเป็นหินสีเข้มหนาแน่นที่ก่อตัวขึ้นจากลาวาที่เย็นตัวลง หินบะซอลต์มีปริมาณมากจนน้ำหนักของมันดันหุบเขาให้ลึกลงไปเรื่อยๆในเปลือกโลก แม้เมื่อการปะทุและรอยแยกหยุดลง หุบเขาก็ยังคงจมลงเนื่องจากมวลมหาศาลของตะกอนนี้ จากนั้นเปลือกโลกขนาดใหญ่ทั้งสองฝั่งของหุบเขาก็เริ่มหดตัวลง และชิ้นส่วนปริศนาต่างๆก็เริ่มประกอบเข้าด้วยกันอย่างช้าๆ ส่งผลให้ภูเขาไฟพ่นวัสดุขนาดใหญ่ขึ้นสู่เบื้องบน และพร้อมกับหินบะซอลต์ แหล่งแร่ทองแดงก็ปรากฏขึ้นในหุบเขา ผู้คนขุดทองแดงนี้มาประมาณ แปดพัน ปี จนถึงปลายศตวรรษที่ ยี่สิบ ในที่สุดเหมืองทองแดงก็ถูกปิดตัวลง แต่ดูเหมือนว่าอุตสาหกรรมนี้กำลังกลับมาฟื้นตัวอีกครั้ง อย่างไรก็ตาม Broken Heart ไม่ได้น่าสนใจสำหรับผู้คนเพียงเพราะแหล่งทองแดงสำรองที่มีอยู่ เนื่องจากมีบางสิ่งที่มีค่าและเป็นประโยชน์ต่ออารยธรรมของเรามากกว่า นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าหุบเขาแห่งนี้มีแหล่งสำรองไฮโดรเจนจำนวนมหาศาล และสารนี้สามารถช่วยให้เราเปลี่ยนไปใช้พลังงานที่สะอาดกว่า ราคาถูกกว่า และมีประสิทธิภาพมากกว่า หากเชื้อเพลิงไฮโดรเจนมีให้ใช้อย่างแพร่หลาย ทุกคนก็จะหันมาใช้เชื้อเพลิงนี้ แล้วทิ้งกระบวนการการผลิตน้ำมันที่มีราคาแพง เสียงดัง และก่อมลพิษไว้เบื้องหลัง ฉันพนันได้เลยว่าไฮโดรเจนเป็นคำที่คุ้นเคยอย่างมากสำหรับคุณ ฟังดูไม่เหมือนการค้นพบครั้งยิ่งใหญ่แห่งศตวรรษ และผู้คนก็ใช้มันมานานแล้ว ในแง่หนึ่งคุณพูดถูก แต่มันก็ไม่เชิงเสียทีเดียว ไฮโดรเจนที่มนุษย์ผลิตได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถูกใช้เป็นวัตถุดิบสำหรับอุตสาหกรรมเคมี ไฮโดรเจนถูกใช้ในการผลิตแอมโมเนียสำหรับปุ๋ย เมทานอลสำหรับเชื้อเพลิงและตัวทำละลาย และในการทำให้น้ำมันดิบบริสุทธิ์ ผู้ผลิตแก้ว ซีเมนต์ เหล็ก และโลหะอื่นๆ กำลังพิจารณาใช้ไฮโดรเจนในโรงงานเพื่อการผลิตที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น ไฮโดรเจนสามารถเป็นทางเลือกแทนเชื้อเพลิงฟอสซิล นั่นคือน้ำมันและน้ำมันเบนซินที่ผลิตจากเชื้อเพลิงเหล่านี้ รถยนต์ เรือ รถไฟ เครื่องบิน และโรงไฟฟ้า ทั้งหมดนี้อาจเปลี่ยนมาใช้ไฮโดรเจนในเร็วๆนี้ ในกรณีนี้การผลิตอาจมีราคาถูกลงและดีต่อธรรมชาติมากขึ้น แต่สิ่งนี้จะได้ผลก็ต่อเมื่อเราค้นพบแหล่งไฮโดรเจนแบบเปิด คุณคงเห็นแล้วว่าประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของไฮโดรเจนที่เราใช้นั้นผลิตจากเชื้อเพลิงฟอสซิล เราเปลี่ยนถ่านหินให้เป็นก๊าซ ออกซิไดซ์ไฮโดรคาร์บอน และสกัดไฮโดรเจนออกจากมีเทน วิธีการผลิตทั้งหมดนี้ต้องใช้พลังงาน แต่สิ่งที่แย่ที่สุดคือมันนำไปสู่การปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จำนวนมากสู่ชั้นบรรยากาศ แต่ถ้าเราค้นพบแหล่งไฮโดรเจนบริสุทธิ์ที่ไม่ต้องผ่านกระบวนการแปรรูป เราก็จะสามารถประหยัดพลังงานในการผลิตและทำให้โลกสะอาดขึ้นได้ แต่เราจะหาแหล่งไฮโดรเจนบริสุทธิ์เหล่านี้ได้จากที่ไหน นักวิทยาศาสตร์กล่าวว่ามีอยู่มากมายทั่วโลก และหนึ่งในแหล่งที่ใหญ่ที่สุดตั้งอยู่ในหุบเขาริฟต์แวลลีย์ในแถบมิดเวสต์ของสหรัฐอเมริกา แต่ปัญหาของการไปขุดมันคืออะไร มันไม่ง่ายอย่างนั้นหรอก การสกัดไฮโดรเจนบริสุทธิ์ต้องมีเงื่อนไข สาม ประการ ประการแรกคือแหล่งกำเนิดของไฮโดรเจนเอง ซึ่งค่อนข้างสมเหตุสมผล ประการที่สองคือหินกักเก็บ หรือที่เรียกกันว่าภาชนะตามธรรมชาติที่เก็บไฮโดรเจนนี้ไว้ และประการที่สามคือผนึกตามธรรมชาติ ซึ่งป้องกันไม่ให้ก๊าซรั่วไหล พูดง่ายๆคือผนึกเหล่านี้ทำหน้าที่เหมือนฝาขวด ป้องกันไม่ให้สารรั่วไหล โดยทั่วไปแล้วจำเป็นต้องค้นหาว่าไฮโดรเจนถูกปล่อยออกมาที่ไหน สะสมตัวที่ไหน และเก็บไว้ที่ไหน เมื่อเป็นไปตามเงื่อนไขเหล่านี้ บริษัทสกัดทรัพยากรธรรมชาติก็สามารถเริ่มทำงานได้ แล้วไฮโดรเจนเกิดขึ้นได้อย่างไร เรามาทำความเข้าใจพื้นฐานทางเคมีกัน สารประกอบไฮโดรเจนและออกซิเจนรวมตัวกันเป็นน้ำ ซึ่งหมายความว่าเราต้องแยกน้ำออกเป็นไฮโดรเจนและออกซิเจน กระบวนการนี้มักเกิดขึ้นในธรรมชาติ มีหลายพื้นที่ทั่วโลกที่สิ่งนี้เกิดขึ้น นักวิทยาศาสตร์มั่นใจว่าอย่างน้อย สามสิบ รัฐในสหรัฐอเมริกา มีแหล่งกักเก็บไฮโดรเจน และหากมนุษย์ตรวจพบ เราจะเร่งการเปลี่ยนผ่านพลังงานไปสู่เชื้อเพลิงที่ปลอดภัยและมีประสิทธิภาพมากขึ้น รถยนต์หลายพันคันวิ่งไปมาโดยใช้น้ำมันเบนซิน หลายคนคงรู้จักกลิ่นควันไอเสีย อากาศที่หนาแน่นและเป็นพิษจนหายใจลำบาก แล้วรถยนต์ไฟฟ้าล่ะ พวกมันน่าจะช่วยปรับปรุงสถานการณ์ได้ใช่ไหม อีกหนึ่งปัญหาคือการผลิตแบตเตอรี่สำหรับรถยนต์เหล่านี้เป็นอันตรายต่อธรรมชาติ วัสดุที่ใช้ในการผลิตแบตเตอรี่ได้แก่ลิเธียม โคบอลต์ และนิกเกิล การสกัดสารเหล่านี้ทำให้เกิดการปล่อยสารพิษจำนวนมาก ไม่เพียงแต่ในอากาศเท่านั้น แต่ยังรวมถึงในน้ำด้วย การขนส่งแบตเตอรี่เหล่านี้ยังก่อให้เกิดคาร์บอนฟุตปรินท์จำนวนมาก การผลิตรถยนต์ไฟฟ้าหนึ่งคันปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกประมาณ สี่ ตัน เพื่อชดเชยปริมาณดังกล่าว เจ้าของรถยนต์จะต้องขับขี่รถยนต์อย่างน้อย แปด ปี ซึ่งเป็นระยะเวลาที่ใช้ในการชดเชยการปล่อยมลพิษที่รถยนต์ทั่วไปจะปล่อยออกมา แล้วความน่าเชื่อถือและความสะดวกสบายล่ะ จะทำอย่างไรหากแบตเตอรี่หมดระหว่างการเดินทางและไม่มีสถานีชาร์จใกล้ๆ ปัญหานี้จะถูกแก้ไขในอนาคตด้วยความนิยมที่เพิ่มขึ้นของรถยนต์ไฟฟ้า นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าในช่วงพันล้านปีที่ผ่านมา เปลือกโลกได้แยกน้ำออกเป็นออกซิเจนและไฮโดรเจนมากพอแล้ว โลกของเรากักเก็บก๊าซเหล่านี้ไว้ในดิน รอให้เราเริ่มใช้มัน จากการคำนวณแม้จะพิจารณาถึงเทคโนโลยีและกำลังการผลิตทั้งหมดของอารยธรรมของเราแล้ว ไฮโดรเจนสำรองในชั้นบรรยากาศของโลกก็เพียงพอที่จะทำให้พลังงานแก่เราได้นานถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ปี นั่นคือเหตุผลที่รอยแยกขนาดยักษ์ในแคนซัสดึงดูดนักวิทยาศาสตร์จากทั่วโลก หินบาซอลต์และหินชนิดอื่นๆจำนวนมากสามารถทำปฏิกิริยากับน้ำและปล่อยไฮโดรเจนออกมา และตอนนี้นักวิทยาศาสตร์กำลังมองหาสถานที่ที่จะสะสมและกักเก็บวัสดุเหล่านี้อยู่